โอ้ สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะน้อยลุกเร็ว เมื่อกี้ตกใจหมดค่ะลุกไม่ขึ้น ร้องอย่างดังเลย เล่นขี้ตม โอ้ย เอาตอนลงไม่ได้ลงทางขาลงทางหัว ลุกบ่ขึ้นบัดนี้ฮ้องโอกบักอย่างแห้งตกใจเบิด จือบ่บาดนี่เออ เศร้าเด้ออย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อลูกเด้อ แม่ปลอบคุณแม่ปลอบอุ้ยบ่พอใจหนหวยหายแห้ง ว้าเสียฟอร์มเบิดเพิ่นว่า บ่เสียฟอร์มจังได๋เนาะเมื่อกี้ฮ้องโอกบักอย่างดังโอ้ยแม่นางถ่ายบ่ทันแม่นางว่าแต่สิบ่เป็นหยังเนาะ ได้ยินเสียงฮ้องโอกดีใจหายใจคว่ำเลยแม่นาง อืมพูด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 เพิ่นจะหายเพิ่น เพิ่นอยากอายเพิ่นหันดากให้แม่นาง ไว้อายแสดงเนาะ <laughs> เล่นทุกวันเสียฟอร์มครับวันนี้เสียฟอร์ม ลุกบ่ขึ้นครับ ป่วยบ่ถึกทางครับ เล่นเหมือนเดิมครับเล่นเหมือนเดิมเนี่ยพี่สีตา กว่าน้องลุกไม่ขึ้นรีบวิ่งมานอนเฝ้า จือบอสะเบิงนะคะเด้อ จะเล่นอีกไหมคะ ถู ถูดากแม่ ดูดาก ดากน้อยและดากใหญ่ ดูดากดากน้อยและดากใหญ่ โอ้โอ้โอ้มืนมืนซะเนาะ ถอยละถอยละไปไหนโอ้ถูขาแม่โอ้ แม่นี่เป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นเสาถูก็ได้โอ้โหนะเอาหางกับเอาหาง โอ้ยเนาะ เอาแล้ว คราวเดียวหนึ่งว่าแต่สีจือว่าจือสามบันเอาอีกแล้วลุกขึ้นบ่บัน อย่าห้องได้ อ่ะชิวๆครับแม่ เล่นนะคะเล่นโซ่พอมันเอ้า แม่ก็ห้ามค่ะไม่ฟัง ห้ามได้ผมก็บ่งึดครับ ย่านถึกหายเศร้าเหรียญบัดอ้าว เดี๋ยวสิพามาจอบเบิ่งใหม่ ต้องจอบเบิ่งฮะอีแม่อีแม่กอดไว้ อีแม่กอดไว้บ่ให้อันนี้ บ่ให้เล่น อืม ย่านเจ็บย่าน เพิ่นฮ้องแม่ก็กอดไว้ลูกก็เว้ายากเว้ายากบ่ฟัง ลูกก้มโอ้ย ก้มลงมากอดลูกค่ะ อืม มาแล้วครับถือโซ่มาแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ มือแล้ว โอ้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  จบร้อยยามแม่บ่อยู่หะเล่น แม่ไปหุงข้าวหันแม่ไปเอากอกข้าวใส่หม้อ เห็นแม่ห่างปุ๊บเล่นเลย พ่อบ่อยู่พ่อใหญ่แหลมตีเด้อคนดื้อน่ะเออ ออกบ่ได้พ่อใหญ่แหลมตีเด้อ พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ด โอ้ย ขาเกือบจีกว่าหันนะ นะคุณแม่ แม่บอกลูกว่าอย่าอย่าดื้อว่าซะ นี่ ยกงวงคู่ครับผม โอ้โห โอ้โห เป็นภาพที่สวยมากเลยครับ อือหือ เดี๋ยวแม่นางไปอีกนี่ก็ลงก็ลงเล่นอีก ตอนเนี้ยแม่นางอยู่ไม่กล้าเล่น ยันถึงหาย อ่าเห็นไหมคะ เมย์ไปค้นหมอเขาเขาเดียวว่าหันไปก่อเข่าเล่นวันที่นี้แม่นางก็เลย ลบไปค้นหมอเขาแม่นางหุงเข่าไว้อยู่ นี่เห็นเล่นอีกแล้ว อือหือ แม่ห้ามไม่ฟังนะฮะ อีแม่ก็เลย ยืนซ้อมอยู่ซื่อๆ สิตาไปซอยน้องแม่ตา ตา ไปซอยน้องแม่ ตา ตาไปลุกลุกไปซอยน้องเลยแล้วน้องลุกมาขึ้น ตา ซอยหน่อยเร็วๆ ลุก <laughs> สิตาแนมนะ ใส่ไปซอยกับเบิงผมแน่ว่าใส่ <laughs> ลุกแม่ ลุกแม่อ้าวอ้าว ลุกแม่ ดูมีการสุกมือแม่ออกอีก ประมาณว่าอย่ายุ่งว่าสัน ผมลุกได้ครับ พุ่นน่ะขาโอ้ เล่นอีกบ่นี่ฮะอ่านเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้เอาเอา โอ้ยมืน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 โอ้โห สไลด์โลกอีกแล้วสไลด์โลกอีกแล้ว อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ดูแม่แม่ประคอง แม่ก็ห่วงห่วงค่ะ ลูกโอ้ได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 ้ สิไปตั้มแม่โอ้ย เดี๋ยวแม่นางสิไปหยินน้ำมาเขาก่อนมานี่ เนี่ยค่ะ หุงข้าวไว้หุงข้าวยังไม่เสร็จเลย ไปดูรีบไปดูกลัวอันนี้เยอะ หุงแบบเช็ดน้ำนะคะ อยู่บ้านเอิญยินหมอเขาเนาะ ย่านเพิ่นเหล่นย่านเพิ่นพันย่านเพิ่นอันนี้ ย่านเพิ่นลูกบ่ขึ้นก็เลย อันนี้เนาะ ต้นไม้ปลูกไว้ ทางหน้าบ้าน <laughs> หกในจักหน่อยช่วงนี้หน้าแล้งค่ะใบไม้มันหล่นเนาะ ย่านเพิ่นเล่นแห้งย่านเพิ่นลูกบ่ขึ้น วันนี้พวก กระบองเพชร สายเดียวกับพิการ เสือบอกหัวหน้าพิการ <laughs> หัวหน้าเกษตรการ เช็ดน้ำค่ะยินแล้วก็ มาคนในจักหน่อยค่ะ ซิดละแหละซิดแล้วหักย่านบ่ อันนี้ ย่านขาวบ่เรียบปานใดนะคะ จะได้สุกทั่วถึงกัน ใส่ถ่านจักหน่อยนะคะเพื่อ จะได้ สุกๆ เดี๋ยวไปดูลูกชายกัน เหมือนเดิมค่ะ นั่นคือเก่า เหลนคือเก่า ขี้ดื้อคักมัน นี่ ทุกวันนี้เล่นโซ่แม่นางไม่กลัวอะไรนะคะแม่นางกลัวเขาลุกไม่ขึ้นเนาะ ดูโอ้ พูดนะพูดนะพูดนะมีการนางสไลด์ลงอีกโอ้ โอ้ โอ้ยเป็นตาสร้างค่ะ <laughs> แม่เราก็ห่วงห่วงค่ะ กลัวลูกจะเจ็บตัวแต่ลูกเนี่ยดูค่ะ เออ ไม่ฟังอะไรเลย ยอมใจเขาเลย ปล่อยเขาเล่นไป <laughs> เด็กน้อยขี้ดื้อ ยังไงแม่นางก็ฝากอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยละกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะขอบคุณค่ะ